สวัสดีครับ ผ่านไปเจอข้อเขียนหนึ่งว่า เริ่มเบื่อเบื่อเป็นเพื่อไทย voter นี่แหละฮะ เขาไม่ได้เบื่อหรอกเขาเซ็ง เรียกว่าเซ็งกับการที่เพื่อไทยถูกกระทำนะครับ การที่เหมือนคุณทักษิณถูกหลอกให้มาติดคุก ผมพูดแบบนี้ก่อน คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่ง เราเข้าใจกันดีในฐานะของเป็นเพื่อไทย voter เป็นไทย voter ว่า สิ่งที่คุณทักษิณโดนนั้นนะมันคือคดีหลังจากการรัฐประหาร แต่ก็อย่าลืมว่า มันก็เป็นคดีความที่คุณทักษิณเขาก็ยอมรับผิดไป เพื่อให้มันจบ แต่ทีนี้พอเป็นเรื่องราวของการที่ อย่างตัวผมนี่ยังยืนยันว่าการที่คุณทักษิณเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั่นคือเป็นการรับโทษแล้วนะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์พลิกผันเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ใช่ทุกคนอาจจะมองว่า มันคือการที่มันแยกนะแยกกับเรื่องของการเปลี่ยนนายกสองคนเรื่องคุณทักษิณต้องกลับไปเข้าเรือนจำเนี่ย คือการที่คุณทักษิณกลับไปเข้าเรือนจำเนี่ยมันมาจากการที่มีการเอาผิดคุณหมอนั่นนี่ซึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะมันบิดเบือนมากเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเอาผิดจริงคุณก็ต้องไปเอาผิดตั้งแต่กรมราชทัณฑ์ที่ส่งตัวมาลงมาตำรวจที่ อะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปหาเรื่องอย่างนั้นไง แต่เอาละในเมื่อคุณทักษิณเองก็ เลือกที่จะรับโทษ ซึ่งผมมองว่าเนี่ยทุกคนบอกเป็นการดีกระแสมันพลิกเลยไง ทุกคนมีวิบากกรรมของตัวเองครับผมรู้ว่าทุกคน เป็นห่วงคุณทักษิณรู้ว่าทุกคน รับไม่ได้หลายคนรับไม่ได้ ซึ่งนั่นแหละ เราก็แค่ให้กำลังใจกัน อย่าเพิ่งหมดไฟอย่าเพิ่งท้อโอเคคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณเหนื่อยอะไรกับการโพสต์การเมืองอยู่ตั้งแต่ ผมเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะอาจจะไม่ได้ หวือหวาหมาเห่าอะไรมากแต่ผมก็อยู่ ในแอปฟ้าเนี่ยตั้งแต่ปี52นะไปร่วมชุมนุมบ้างแบบไปเดินเที่ยวม็อบอ่ะไม่ได้ไปร่วมอยู่ตอนเย็นหรอกเพราะว่าลูกยังเล็กภรรยาบ่น โพสต์ในพันทิปนะครับมียูทที่ไปต่อยตีกับสลิมมา <laughs> เสมอเสมอ เรื่อง MOU 43นี่ก็ทะเลาะกันตั้งแต่ในพันทิปโต๊ะราชดำเนิน ผมไม่เคยเบื่อนะ ผมเหมือนมันมีเรื่องใหม่มาทุกครั้ง แม้กระทั่งเรื่องส้มเรื่องอะไรพวกเนี้ย ประเด็นคืออย่างนี้ ที่พูดในยืดยาวเนี่ย เพื่อไทยไม่ได้ถูกหลอกสำหรับผม คุณทักษิณไม่ได้ถูกหลอกมาติดคุก มันมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดมันมีเรื่องของดวงดาวเรื่องของดวงเฉพาะตัวเรื่องของ การที่คุณต้องเล้นกายการที่ต้อง เขาเรียกอะไรล่ะระวังในการทำ activity ต่างๆดวงดาวมีผลนะฮะ การดูดวงดวงชะตามีผลช่วงดวงตกควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ทีนี้ ประกอบกับเมื่อวานผมได้ดูหนังเรื่องซูเปอร์แมนของเจมส์กัน มันมีประโยคนึงที่ผมจะบอกว่าผมอะไม่ชอบซูเปอร์แมนเลยนะ เพราะผมไม่ชอบความเป็นคนดีเกินไปของซูเปอร์แมน <laughs> ตลกไหมตั้งแต่เด็กผมชอบฮีโร่อย่างแบทแมน ผมชอบฮีโร่อย่างไอรอนแมนไม่ชอบฮีโร่อย่างสตีฟโรเจอร์ที่เป็นคนดีคนดี กัปตันอเมริกาที่เป็นคนดีคนดี ซูเปอร์แมนที่เป็นคนดีคนดีผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่าเขาใส่ซื่อไป แล้วมันมีประโยคนึงที่ลุอิสเลน ใน หนังของเจมส์กันเนี่ยบอกว่า ทำไมคุณต้องบอกความลับความเป็นคลาร์กเคนต์กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือไว้ใจคนอื่นเกินไปอ่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องผิดไง ผมย้อนมาที่ตรงนี้ครับ เรื่องคุณอุ๊งอิ๊งเกิดทั้งคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็ไว้ใจเกินไปในการที่ยอม เรื่องแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานผมต้องบอกนะว่า เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานทำไม คนเพื่อไทยเนี่ยยกเครื่องเขาเนี้ยต้องจำไว้เลยนะครับ ในฐานะที่คุณเป็นคนเพื่อไทยนะ เป็นคนจะทำงานหรืออะไรเพื่อไทยผมคนนอกผมมัน voter nobody ธรรมดาครับ ช่วยทำงานให้เพื่อไทยแบบไม่หวังผลกันได้ไหม ทำไมมันต้องมียศมีตำแหน่งอยากมีไปขอพรรคอื่นเหมือนที่ มีคนลาออกไปอยู่พรรคกล้าทำอ่ะ เอาแบบนั้น ถ้าอยู่เพื่อไทยมันต้องทำงานได้ไม่ว่าจะตำแหน่งอะไร ผมสมัครไปเนี่ยเป็นภารโรงผมก็อยู่ได้นะผมจะอยู่แต่ทานโทษเงินเดือนไม่พอใช้แค่นั้นเองฮะ ผมก็ต้องทำงานประจำก่อน คือสุดท้ายเนี่ย ประเด็นคือ ต้องเลิกที่จะหวังตำแหน่งกันได้แล้วแล้วทำงานให้มันสำเร็จให้มันผลักดันนโยบายเพื่อไทยได้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยคุณเศรษฐาไม่กระเด็นหรอกอันนี้เรื่องนึง ส่วนเรื่องที่สอง คุณอุ๊งอิ๊ง เหมือนซุปเปอร์แมนเลย ใจดีเกินไป อันนี้ไม่ว่ากันผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งทราบอยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดด้วยนะที่เธอจะต้องมาเปลี่ยนแต่ว่านั่นแหละมันเลยเป็นช่องทางให้กัมพูชามันเล่นเรื่องนี้คือมันเลวเกินไป มันชั่วเกินไปในการที่มัน มาล่อลวงเรื่องคลิปเสียงนั่นนี่ทุกคนอาจจะพูดกันว่าคนที่ไม่ชอบอุ๊งอิ๊งจะพูดว่า ก็เราไปพูดทำไมล่ะ uncle ก็เขามองในเรื่องการเจรจาไง ถ้าไม่เคยอยู่ในตำแหน่งเลเวลของผู้บริหารนี่ ไม่รู้ว่านั่นคือการเจรจาเนี่ยคุณอย่ามาคุยกับผมนะครับ คุณอย่าเอามาอ้างว่านายกต้องรู้ทุกอย่าง การเจรจาคือการเจรจานะถ้าไม่เคยทำงานในตำแหน่งไฮเลเวลอย่ามาเถียงกับผมเรื่องนี้นะ และสุดท้ายมันผิดที่ใครที่ฮุนเซนมันเอาออกมาเพราะมันหวังผลคือฮุนเซนมันหวังอยู่แล้วที่จะเอาเรื่องนี้มาตีมันล่อให้พูด ถ้าแค่นี้คุณยังคิดไม่ได้ก็ตามนั้นก็คือเหมือนที่ซูเปอร์แมนโดนคุณไปดูเจมส์กันเลยเล็กลูเทอร์มันวางแผนแล้วซูเปอร์แมน เกือบพังเดินเข้าแผนทั้งหมด เหมือนเลยมีคลิปเสียงจากคุณพ่อคุณแม่ซูเปอร์แมนเหมือนกันคุณดูเจมส์กันแล้วคุณจะนึกถึงเรื่องเพื่อไทยเลยล่ะ คุณลองไปหาดูซูเปอร์แมนของเจมส์กันในแอป HBO Max นะครับ จริงๆ ผมก็เลยบอกว่านั่นแหละดังนั้น ผมไม่ท้อนะเรื่องของการที่ช่วยกับเพื่อไทยแล้วไม่ได้มองว่าคราวนี้เพื่อไทยถูกหลอกหรืออะไร มันเป็นจังหวะเวลาที่สุดท้ายเนี่ยกัมพูชา แม่งเงินจีนเทาผมบอกแล้วมันหนามากแล้วมันพร้อมที่จะ ทำลายเพื่อไทยแล้ว ไอ้พรรคการเมืองอนุรักษ์นิยมบางพวก ก็พร้อมที่จะทำลายประเทศ อิงกับเขมรนะทุกวันนี้เป็นไงเห็นนะ ก็ไม่เห็นจะเอาจริงเอาจังอะไร คุณรู้ยังล่ะว่าใครกันแน่ที่มันเป็น ตัวขายชาติ